ค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเรายืนใกล้ใกล้ชิดกันนิดนึง ค่ะแต่แต่ถ้าไม่งั้นรับข้าวมาแล้วนั่งรอก่อนใส่หรือยังยังไม่ได้สถานที่ด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มแล้วก็การอนุโมทนา ค่ะ คือการติดปิดวาจาแล้วถ้าไม่พอพระอาจารย์อนุญาตให้ยืนฝั่งนี้ได้ด้วยฝั่งนี้ก็ได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมพอฟังแล้วพิธีกรจะพูดได้และสามารถแนะนำได้ยืนฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วงอกงามจากเมล็ดข้าวที่ข้าพเจ้าใส่บาตรไป นะคะ กับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ
ไกลพวดนะ ไปยังพวดเออ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เอ่ออยากจะใช้เสียงนี้บอกบุญ ใครที่เห็นป่าอยู่ข้างวัดเนาะ พระอาจารย์ต้องการถมที่ดิน คิวละสิบยูโร นะคะถมที่ดินตรงนั้นนะคะเพื่ออีกสองปีสถานที่ตรงนี้จะจัดงานฝังลูกนิมิต และจะถมดินตรงนั้นประมาณห้าร้อยคิว คิวละสิบยูโร ห้าคิวห้าสิบยูโรค่ะน้องนุชจดเลยค่ะ ค่ะสาธุห้าคิวห้าสิบยูโรค่ะใครจะไปเดินคุณยุพาค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ แล้วจานนะคะกรุณาถือไว้เดี๋ยวเราจะทานอาหารเนาะแล้วถ้าเป็นไปได้ให้กลับเข้าไปนั่งในค่ะ
สาธุ ของคุณเดชเลย สวย
พี่แจงค่ะพี่แจงปวารณามาแล้วนะจะหาให้ได้หนึ่งร้อยคิวค่ะน้องนุชจดไว้ค่ะ
สาธ
ชื่อุ คุณสุภาพันธ์สองคิวค่ะสาธุคุณพี่จินตนาหนึ่งคิว เดี๋ยวรบกวนเอาเก้าอี้ตรงนั้นลงได้ไหมค่ะเดี๋ยวให้เขานั่ง ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้ขยับ ใครที่มีเก้าอี้ซ้อนกันอยู่สองตัว เอานั่งประจำที่น้องต้นจัดเลยจ้านั่งเลยค่ะนั่ง พรพรมาตรงนี้ค่ะ อ่ะเอ็กซ์ต้าใช่ไหมคะ พี่ อะไรรู้ไหมไปตรงนู้นเลย พี่ อ่ะเดี๋ยวส่งอาหารสรุปเอาออก
สวยหรือไม่สวย สวยค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวใครทำ ใครยกมือขึ้นจะทำที่ดิน ค่ะ เอ็กต้านะเอ็กต้าไว้ทีหลังนะคะเอ็กต้าไว้ทีหลังไว้บนโต๊ะก่อนก็ได้เก้าอี้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ ไว้เก้าอี้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ ชื่อค่ะ อิชยานะคะถวายหลอดไฟสามสิบยูโรค่ะ สาธุค่ะ วันนี้ฝนตกหนักมาก เราจะเห็นภาพที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน นะคะร่วมแรงร่วมใจกัน งานทุกอย่าง ไม่ได้เป็นดั่งเป้าหมายนะคะขอกราบขอบพระคุณที่เดินทางมาร่วมงานกันในวันนี้นะคะหลายๆท่านมาร่วมงานกันในวันนี้มาจากหลายเมืองและงานพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานของวัดเปเมน วัดพุทธเมตตาบารมีเปเมนนะคะก็กราบเรียนเชิญ
โสติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิ เนสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังยุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัต โหตุสัพพทานุขโรกปยาเวราสุกาสันตุโยปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิปนังลา โสทิภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโมขังโอทิจยสวัสสวัส อายุจะเทวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ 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 ขออาหารว่าตามนะคะ อาวะเสสาหารัง เททะเมพันเต
ยะถาภูตังปาริภูเจ้าค่ะ
สาธุพันเต กราบพร้อมกันสามครั้งเตรียม พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อนุโมทนาบุญค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ อ่าตอนนี้
ก็โยมไปตักอาหารแล้วมานั่งทานในศาลาก็ได้เนาะ
เดี๋ยว
นั่งทานก็ตามสบายเลยตามสะดวกอ่า
แม่แม่แม่พามตามสบายเลยนะคะอ่ะแล้วเชิญทุกท่าน
ไป ตัก